การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าใจหาย จากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียที่มีความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อได้รวดเร็วกว่าสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษ อีกทั้งยังมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดลต้าพลัสที่สามารถหลบภูมิคุ้มกันได้ และมีอาการคล้ายไข้หวัด หรือคล้ายอาการของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ทั่วไป โควิดสายพันธุ์เดลต้าจึงยังเป็นที่จับตามอง ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในประเทศไทย เนื่องจากมีแนวโน้มของยอดผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้มากยิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้หลายคนอาจจะกลายเป็นผู้สุ่มเสี่ยง หรือผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ ทำให้ต้องตรวจหาเชื้อหรือกักตัวเพื่อสังเกตอาการ และหากว่าผลการตรวจของคุณออกมาเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะต้องทำอย่างไรต่อ ติดต่อหน่วยงานใด และเตรียมตัวอย่างไร วันนี้ด้วยความห่วงใยจากพวกเราจึงมีขั้นตอนการเตรียมตัวให้พร้อมของผู้ป่วยก่อนรับการรักษาในโรงพยาบาลสนามมาบอกทุกๆท่านค่ะ ข้อที่หนึ่ง เสื้อผ้าที่สวมใส่สบายสำหรับใส่อย่างน้อย สิบสี่ วัน ควรเป็นผ้าที่บางและแห้งง่าย เนื่องจากต้องตากภายในอาคารเท่านั้น รวมไปถึงชุดสะอาดที่นำไว้ใส่สำหรับวันกลับ ข้อที่สอง ของใช้ส่วนตัวที่จำเป็น อาทิเช่น หน้ากากอนามัย แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ ยาสระผม ผ้าเช็ดตัว ผ้าอนามัย ยากันยุง อุปกรณ์ซักผ้า ผ้าปิดตา ไฟฉาย ไม้แขวนสำหรับตากผ้า เป็นต้น ข้อที่สาม อุปกรณ์ไฟฟ้าที่อนุญาตให้นำเข้าไปได้ โทรศัพท์มือถือ โน้ตบุ๊ก power bank ข้อที่สี่ ปลั๊กไฟต่อพ่วง ในบางสถานที่อาจมีข้อจำกัดปลั๊กไม่เพียงพอ ข้อที่ห้า ยารักษาโรคประจำตัวสำหรับใช้ให้เพียงพอใน สิบสี่ วัน หรือข้อมูลประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลเดิม ข้อที่หก เตรียมบัตรประชาชน หนังสือเดินทาง เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน การเข้ารับการรักษา คุณผู้ฟังคะ การเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกๆท่านคิด แต่ก็แน่นอนว่าคงไม่สะดวกสบายเท่ากับพักอาศัยอยู่บ้านของตัวเอง ผนวกกับสถานการณ์ขนาดนี้มีผู้คนจำนวนมาก ที่ติดเชื้อและเข้ารับการรักษา มันคงจะดีกว่า หากลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้ เพื่อลดภาระของโรงพยาบาลและทีมแพทย์ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะต้องร่วมมือกัน ปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐอย่างเคร่งครัด คอยติดตามข่าวสารอยู่สม่ำเสมอ เพื่อป้องกันตนเองไม่ให้เข้าไปอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยง ติดต่อสอบถามข้อมูล สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์เอราวัณ สำนักการแพทย์ ด้วยความปรารถนาดีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ